ไหม วิธีปลงบาปของท่านน่ะ พระพุทธเจ้าก็บอกมีเหมือนกัน ไหนเป็นยังไงอ่ะปลงบาปสมณะโคตมะทำยังไง พระพุทธเจ้าบอกว่า ปัจโจโรหินีในอริยวินัยเป็นอย่างหนึ่งปัจโจโรหินีของเธอเป็นอย่างหนึ่ง ของเราเป็นยังไงของเราจะปลงบาปได้ต้อง สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธินี่คือการกระทำ8อย่างในการปลงบาป นะ ต้อง เห็นสัจจะความจริงของโลกคือโลกไม่เที่ยง นะ ต้องทิ้งความคิดอกุศลอยู่เรื่อยๆต้องคุมวาจาสี่สถานคือไม่พูดโกหก ไม่พูดยุยงให้เขาแตกกันคือส่อเสียดไม่พูดคำหยาบไม่พูดเพ้อเจ้อ นะ เจริญสัมมากัมมันตะต้องไม่ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกาม ดูสิปลงบาปของพระเจ้าเนี่ยต้องใช้ความเพียรไหมต้องฝึกฝนตนเองไหมต้องฝืนความอยากฝืนกิเลสไหม แล้วคนคิดว่าคนมันอยากจะมาทำไหม นี่แต่เพราะไม่รู้ความจริงไม่ทำก็ไม่ได้ นะคิดว่าง่ายก่อกองไฟใครก็ก่อได้ใช่ป่ะ วัน